ฝรั่งชอบมากครับ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น แน่
สวัสดีฮะ สเปคแมกกาซีนฮะขณะนี้เรามาลงพื้นที่นะฮะที่ต่อข้าวสารนะฮะมาดูรถสวยๆมอเตอร์ไซค์และยานยนต์และสองล้อและสี่ ล้อกันครับผม
โอเค
เดินหน้าต่อไปฮะเดินหน้าต่อไปจอดได้แล้ว นี่นี่คือตัวอย่างนะ
มาไงอ่ะ
ตื่นสายด้วย
<laughs> ไม่น่ามา
ไม่น่ามาเลยดูดิ ถึงแม้เราจะไม่มึนเมา
เสียวไหมพี่ข้างบนอ่ะเสียวไหม
อ่า โอ้โหเสียวแน่นอนนะครับผม
แบทแมนเขาควงควงสองเลยนะ <laughs> ตอนนี้ก็อยู่ถนนข้าวสารนะครับ วันนี้พามาดูรถที่ข้าวสารนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Spec Magazine ด้วยนะครับ นี่เจอพี่แบงค์พี่แบงค์สวัสดี นี่ เออ ตอนนี้ต่อคิวเข้าถนนข้าวสารกันนะครับ นี่จะเป็นกลุ่ม Reflection นะครับผม ไหนบอกมาวิ่งไง <laughs> นี่กลุ่ม Reflection นะฮะ โอ้มากันเยอะเลยครับ นี่ครับ ตอนนี้บรรยากาศก็เริ่มลดเยอะแล้วฮะ แล้วก็มีพี่ๆตำรวจ มาให้ความสะดวกเรื่องของการเข้าจอดรถด้วยนะครับ นี่ เสียงลั่นมากครับ เอ็กซ์ เซเว่น พี่สวัสดีครับ ฮะ จอดในวัด หล่อจัดครับหล่อจัด โอ้แต่ละคัน ก็เท่ๆตามสไตล์ของตัวเองเลยฮะ นี่รถพี่เอครับผม เอเรนโบว์ พาเดินในข้าวสารครับ ตอนนี้แน่นหมดแล้วฮะ รถเยอะเลย คนมาเยอะมากครับ พี่สวัสดีครับ มานานแล้วพี่ นี่ขับอย่างนี้มาจากบ้านเลยเหรอ เยสโซยังเอาอ่ะ โคตรเอา เย็ดเก้พกน้ำมันมาด้วย สภาพนี้มาจากนนทบุรี ลุงแซมมาถึงแล้ว โอ้ ลุงมาช้า ครับผม เอามาครับพี่ นี่หยิบเลย ขอบคุณครับ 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 นี่แก๊งพี่ฟุกครับ Honda S หกหกศูนย์ เดี๋ยวพาไปเดินชม หัวขบวนฮะหน้างานนะครับ มอไซค์ก็เยอะฮะสวยๆอย่างนั้นเลย เสียงเสียงโหดจัดครับ เออ อ๋อ เรามาเจอพี่ปิ๊กครับเออสวัสดีพี่ปิ๊กสวัสดีครับ <laughs> วันนี้มาคนเดียว อ๋อสวัสดีครับพี่ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา โอ้สวยจัดครับแต่ละคัน เฮ้ย นี่ เอฟ ซี เรานะครับผม มีติ๊กเกอร์ด้วยเจ้าตัวอยู่ไหนไม่รู้นะฮะ เสียงโหดจัดครับวันนี้หล่อด้วย พี่ตุ้ยสวัสดีครับ มากันเยอะเลยฮะ รถเยอะครับ มาดูหน้างานกันบ้างครับว่ามีรถอะไรกันบ้าง อ๋อ หน้างานก็เป็นสายแชมป์เลยนะครับ รถยกสูง ส่วนใหญ่พวกนี้น่าเป็นรถนำเข้านะ มอไซค์เยอะนะฮะ มีร้านขายอาหารนะครับ